สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับวันนี้นะครับมากันในเรื่องของเศรษฐาอมยิ้มรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทพรุ่งนี้ได้ข้อสรุปแน่นอนนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตให้ก่อนนอนกันนะครับท่านนายกเศรษฐาอมยิ้มก่อนตอบถึงนโยบายเงินดิจิทัลนะครับพร้อมระบุนะครับพรุ่งนี้บ่ายสองโมงหลังการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่พร้อมยืนยันจะแถลงเองคนเดียวแถลงจนจบกันเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องนี้เผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงนโยบายเงินดิจิตอล ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับว่าในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมงหรือ สิบสี่นาฬิกาหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัลผ่านดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่จะมีการแถลงความชัดเจนเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตท่านเนี่ยจะแถลงด้วยตนเองเมื่อถามว่าจะมีข่าวดีเลยหรือไม่นายกก็อมยิ้มแล้วบอกสั้นๆว่าอย่าพูดเล็กพูดน้อยผมพูดเองคนเดียวจบเลยเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้แน่นอนและถ้าถามว่าพรรคร่วมรัฐบาลมีการแสดงความเป็นห่วงความคืบหน้าของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหรือไม่ท่านนายกยืนยันว่าไม่มีเพราะทุกคนทราบดีว่าวันพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวนี่เป็นความคืบหน้าในเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในเรื่องของการประชุมนะครับของกระทรวงการคลังนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับกระทรวงการคลังนะครับได้มีการประชุมอนุกรรมการการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิตอลวอลเล็ต ครั้งที่สามนะครับน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละนะครับทางด้านท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยนะครับว่าการกระทรวงการคลังได้เป็นประธานในการประชุมนะครับในการขับเคลื่อนนะครับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิตอลวอลเล็ต นะครับครั้งที่สามเนี่ยนะครับโดยมีนายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมประชุมณห้องประชุมวายุภักษ์หนึ่งนะครับกระทรวงการคลังนะครับนี่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายกก็ เนี่ยออกมาแล้วก็อมยิ้มนะครับเนี่ยท่านก็ลองดูจากภาพนะครับน่าจะไม่ได้เคร่งเครียดอะไรนะครับนี่มีหลายๆฝ่ายที่เข้าร่วมประชุมกันนะครับเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ข้อสรุปกันออกมาแล้วแหละนะครับที่นายกเตรียมพร้อมที่จะแถลงนะครับในวันพรุ่งนี้บ่ายสองโมงนะครับก็อาจจะให้มันคอมพลีทอีกสักนิดนึงนะครับแต่ดูจากภาพแล้วเนี่ยนะครับน่าจะนะไปถึง เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับในเรื่องของเอกสารต่างๆนะดูจากในเอกสารที่ทำเป็นข้อสรุปแล้วก็น่าจะมามาถกกันในครั้งสุดท้ายนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้บ่ายสองโมงนะครับรอติดตามกันก็แล้วกันว่ารายละเอียดต่างๆในเรื่องของเงินดิจิทัลนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับนะครับสำหรับในเรื่องราวข่าวสารนะครับในวันนี้ที่นายเอกเอามาฝากกันนะครับถ้าชื่นชอบอย่างไรนะครับฝากทิ้งคอมเมนต์นะครับฝากแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ